ยิง ad โปรโมทโฆษณาให้กับคลินิกศัลยกรรมความงาม ไปหาเฉพาะคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และทั้งประเทศกัมพูชาที่จะเห็นโฆษณาของเราค่ะเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่า
แล้วค่ะ
ad โฆษณาเนี่ยทำได้มากกว่านี้นะคะ เราสามารถยิงโฆษณาได้ทั่วโลกเลย
จริงๆ ก็ทำได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ครูจะขายของออนไลน์ ก็เลยจะเห็นรีวิวเฉพาะขายของออนไลน์กว่า 90%เลย ความจริงแล้วเราสามารถยิงโฆษณาไปที่หลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
ครูขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กผู้ถือหุ้นคลินิกศัลยกรรมความงามมีความไว้วางใจครูจองคิวเพื่อมาอัปเดตความรู้ใหม่ๆ
ที่
เป็นนักเรียนของครูตั้งแต่ปี 65 ค่ะ ผ่านไป 2 ปี เรายังรักครูอย่างเหนียวแน่นและไม่ไปไหน
เรา
เพราะครั้งที่แล้วเรียนโปรโมทร้านเล็บร้านเสริมสวยก็ปังมากๆ จนรับลูกค้าไม่ทันคุ้มได้ค่าเรียนคืนตั้งแต่เดือนแรกแล้วในตอนนั้น
คุ้มสุด
ผ่านไป 2 ปี วันนี้จึงตัดสินใจมาอัปเดตความรู้ให้กับคลินิกศัลยกรรมความงามอีกครั้ง และเชื่อมั่นในหลักสูตรของครูมากๆ เพราะเคยเห็นผลลัพธ์ที่ผ่านมาแล้ว ครูขอบคุณที่เชื่อมั่นและไว้วางใจครูทุกๆครั้งใหม่ติดตามไว้นะ เดี๋ยวครูพาไปดูผลลัพธ์ที่หน้าคลินิก